ปกติผมเห็นพี่ไปเที่ยวบ่อย อยากรู้ว่าพี่แบบพกอะไรติดตัวปะ
ออกบ้านเนี่ยผมจะต้องเตรียมนี่ก่อนเลยฮะกล่องข้าว แก้วน้ำแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือประกันรถยนต์ครับผมอันเนี้ยสำคัญมากเราไม่รู้หรอกว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นตอนไหนใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยลืมไปแล้วว่าประกันเนี่ยหมดไปตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ไปต่อทีไม่มีเวลาเดินทางไปต่อเองเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีเว็บไซต์ซื้อประกันออนไลน์นี่ผมแนะนำเลยนะเว็บไซต์นี้นี่เลยครับ www.oohoo.io ขั้นตอนก็ง่ายมากๆครับแค่เลือกประเภทของประกัน จากนั้นเราก็เลือกชั้นของประกันที่เราต้องการ เลือกยี่ห้อรถ เลือกปีรถ เลือกรุ่นรถ และเลือกรุ่นย่อยของรถ แต่ถ้ามีประกันตัวเดิมนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ประกันเดิมก็ได้เช่นกัน เสร็จแล้วก็กดไปที่ค้นหา เราก็จะเจอหน้าประกันขึ้นมาเพียบเลยครับ ในหน้านี้นะครับที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็จะบอกราคา ซึ่งราคาแต่ละอันเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่าปกติมากเลยล่ะครับ และที่สำคัญสามารถผ่อนเงินสด 0% ได้อีกต่างหาก สนใจประกันตัวไหนก็กดซื้อได้เลยครับแม่แค่นี้เนี่ยก็พร้อมออกเดินทางแบบไร้กังวลแล้วล่ะครับ